สวัสดีค่ะ สวนไผ่ธนารัตน์ค่ะ มื้อนี้บ่ได้เวียกค่ะ มื้อนี้บ่ได้เวียกหนีหนีสวนค่ะมื้อนี้ นางงามนางงามงัดเหงา มื้อนี้พาลูกๆค่ะ มาพักผ่อนหลังจากเมื่อยมาหลายวัน ทั้งงัดทั้งฟันทั้ง จกมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้เลยพามาหาเล่นน้ำคลายร้อนจักหน่อยค่ะ ที่อ่างน้ำพาน อำเภอสางค้อมจังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศกะ เต็มไปด้วยหนุ่มๆทั้งหลายเกือบรอค่ะ
หนุ่มๆหล่อๆทั้งหลาย
พี่ตะพูเกือบรอทั้งนั้นนะคะ
ไม่เหี้ย
พนักงานตัดไผ่พนักงานขุดเหงาหยุดงานทุกแผนกค่ะมื้อนี้เล่นน้ำ คลายร้อน ถ้ายามเฮ็ดเวียกมันคือยามเล่นสิไคอยู่พี่น้อง อันนี้ ถ้าถ้าพามาเล่นห้าวหาว ถ้าพาเฮ็ดเวียกปานไก่เหงาบัดเล่นนานาซื่นตาบานพุ่นน่ะบักนั่นแฮ่งคักพุ่น
พร้อมกัน พร้อมกันบ่ใจใจดิ มึงเปิดกูกระตาม มาใจใจ สู้ไปยืนมอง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 น้ำกันมึงมันบ่ใจอ่ะ
บรรยากาศน้ำพานค่ะสางค้อมอุดร
อย่ามาอย่ามาทำ
เล่นน้ำเย็นๆค่ะมื้อนี้
สู้กูสาวานกันเลย
ที่แรกว่าสิเหมาแพลำเดียว นับแล้ว แต่ลูกไส้น่ะสิบเก้าค่ะ ลูกสาวผู้หนึ่งเป็นยี่สิบ ลงบ่ได้ค่ะ ลงบ่ได้แพก็เลยได้เหมาสองลำมื้อนี่ มีแต่บักเถิกค่ะมื้อนี้ บักเถิกปิดเทอม พาไปขุดไผ่อยู่สามมื้อสี่มื้อ เหย้า หนาลาตาตายก็เลยพามาหาเล่นจักหน่อย พักจักมือค่ะ มื้ออื่นลุยงานต่อค่ะ บรรยากาศผู้ใดท่านได้มาก็มาเด้อค่ะ แพน้ำพานสางค้อมอุดร นะคะ แล้วเจอกันมื้ออื่นค่ะ ขุดเงาตัดลำคือเก่าค่ะ สวนไผ่ธนารัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ